เอาละครับ สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำเมนูง่ายๆครับ นั่นก็คือต้มข่าไก่ใส่เห็ดครับ และอีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือน้ำยากะทิปักษ์ใต้ใส่ปลาทับทิมครับสองเมนูนี้ทำไม่ยาก แต่ก่อนอื่น วันนี้ผมจะชวนทุกคนไปซื้ออุปกรณ์เครื่องครัวใหม่นะครับ ไปครับ ไปซื้อหม้อด้วยกันดีกว่า ผมจะต้องใช้หม้อในการประกอบอาหารนะครับ แต่ว่าหม้อของผมตัวนี้นะครับ มันบุบอย่างนี้แล้วมันก็รั่วจุดนี้นะครับ แล้วก็ใช้งานมานานหลายปีแล้วฮะ ได้เวลาต้องเปลี่ยนหม้อใหม่แล้วครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปซื้อหม้อใหม่ด้วยกันครับ การซื้อของออนไลน์ของผมนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนเข้ามาที่เว็บไซต์ของไทยวัสดุนะครับ เพราะสินค้ามีมากมายเลยครับ ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม ตัวนี้ก็จะเป็นหมู่หมวดนะครับ หมวดสินค้าต่างๆนะครับ นี่เลยเครื่องครัว ห้องน้ำ เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านที่นอนนะครับ เครื่องนอน โห สินค้ามากมายหลายอย่างจริงครับแต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องไปดูโปรโมชั่นประจำเดือนตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม กดเข้าไปดูเลย นี่ฮะ เราก็เข้ามาดูตรงนี้ครับ รวมโปรโมชั่นประจำเดือนนะครับ และสิ่งที่ผมต้องทำก็คือสมาชิกใหม่นะครับ รับฟรีนะครับ คูปองส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็เจ๋งครับ Big Deal นะครับ โปรโมชั่นช็อปเดือด ฟรีค่าส่งนะครับ ทุกวันทุกรายการมูลค่า แปดสิบ บาท เมื่อซื้อครบ ห้าร้อย บาท โอ้โห น่าสนใจ อีกตัวหนึ่งโอ้ ตัวนี้นะฮะ น่าสนใจมาก นี่นะครับ เมื่อซื้อสินค้าครบ สามพัน บาท รับคูปองส่วนลด หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้อสินค้าครบ ห้าพัน บาท รับคูปองส่วนลด สามร้อย บาทนะครับ เมื่อซื้อสินค้าครบ หนึ่งหมื่น บาท รับคูปองส่วนลด หนึ่งพัน บาท ส่วนผมก็จะเอาโปรโมชั่นนี้นะครับ โปรโมชั่นสมาชิกใหม่รับคูปองส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ ไปดูหม้อกัน เลื่อนไปนี่ครับ ห้องครัวนะครับ แล้วก็ไปดูนี่เลยครับ หม้อนะฮะ โอ้โห ละลานตา อื้อหือ สินค้าราคาดีจังเลย อยากได้หม้อสแตนเลส หม้อสแตนเลสคัสซ่าโฮม ดูสิ นี่นะครับ หม้อสองหูสแตนเลสฝาแก้วนะครับ คัสซ่าโฮมนะฮะ ขนาด ยี่สิบหก เซน เอา สองอัน ใส่แล้วเข็น ยังไม่หยุดต้องดูต่อ เพราะมีหลายอย่างที่ต้องซื้อเลยครับ ว่ามีดเล็กมีดน้อย ราคาน่าซื้ออ่ะ อืม ตัวนี้เขียงตัวนี้ต้องใช้นะครับ อ่ะ รถเข็น ตะหลิวไม้แบบนี้ เอาหนึ่งอัน ราคาขนาดนี้เอาอีกหนึ่งอัน ตัวที่คีบซิลิโคนก็อยากได้ เพราะต้องใช้งานกับกระทะเทฟลอน อ่ะ ตัวนี้ เก้าสิบแปด บาท เอา โอ้ ที่เปิดขวดเบียร์ เอาครับ อ๋อ ตัวนี้ต้องใช้นะครับ เอาไว้คั้นน้ำส้มกับน้ำมะนาว กระชอนตัวนี้ อ่ะ ต้องเพิ่มหนึ่งอันนะครับ หนึ่งร้อยแปด บาท
อ่าครับผมอยากได้ที่ฉีดน้ำครับเอาตัวนี้หนึ่งอันครับ
เอาตัวนี้หนึ่งอันเนาะ
เอาหนึ่งอันครับ
โอเค ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นของตกแต่งบ้านนะครับ พวกนี้เป็นเบาะรองนั่งนะ เก้าสิบแปด บาท อ่ะ สองอัน สีนี้ใส่รถเข็น แล้วก็สีเทา สองอัน ใส่รถเข็น ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ น่าใช้อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ เอาไว้ตากชั้นในนะฮะ ลอตโซ่ของเรา เอาละได้ครบยังเช็คของในตะกร้า มีหม้อมีเขียง มีตะหลิว มีที่คีบ ที่เปิดขวด ที่คั้นน้ำส้ม ตะแกรงล้างผัก หัวฉีดน้ำ เบาะรองนั่งสองสี แล้วก็ห่วงตากผ้า โอเค ครบป่ะชำระเงินครับ
มาแล้วกัน
กับสินค้าที่เราสั่งไปนะครับ ทีนี้เรามาเช็คกันดูหน่อยสิว่าครบเปล่า ตัวนี้น่าใช้มากอยากได้ราคาไม่สูง ตัวนี้ดูแข็งแรงทนทานดีนะครับ ความไวในการส่งถือว่านี่ให้ผ่านเลยนะฮะ ตัวนี้ไว้เปิดฝาเบียร์ <laughs> เปิดขวดเบียร์ทุ่ง
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะส่วนนี้ตัวนี้ฮะจะทุ่งมาจากได้นะครับ เอาไว้รดน้ำต้นไม้แล้วก็ล้างรถ
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูเอาไปต่อนะ
โอเคครับ
ส่วนตัวนี้นะครับ ต้องซื้อเพิ่มหนึ่งอัน ที่คั้นน้ำผลไม้ คั้นน้ำส้ม และคั้นน้ำมะนาวมาครบ แล้วก็สิ่งที่เราอยากได้นะครับ ก็คือตัวนี้ อันนี้ก็คือเป็นหม้อนะครับ ฝาแก้วนะครับของคัสซ่าโฮมนะครับ ยี่สิบหก เซนนะฮะ ซื้อมาสองใบ ทีนี้แหละ เดี๋ยวเราไปทำต้มข่าไก่กับน้ำยาขนมจีนปักษ์ใต้ด้วยกันนะครับไปของมาแล้วโอ้โหสวยงามน่าใช้มากจริง และตัวนี้ก็สำคัญนะครับผม เอาไว้ตากลอสโซ่ของเรานะครับ ส่วนเขียงตัวนี้นะครับของคัสซ่าโฮมเนี่ยก็ไว้หั่นพวกผักนะ อันนี้จำเป็นต้องมีนะครับจัดของครบนะครับ แล้วก็แพ็คของดีเบาะรองนั่งของคุณแม่นะครับ สั่งไปสี่ชิ้น ว้าว ได้ครบครับ ระบบการส่งของเร็วดีครับ อย่างนี้ให้ห้าดาวเลย ยอดเยี่ยมมากจริงๆครับ ในเมื่อสินค้าที่เราสั่งนะครับมาส่งแล้วนะครับ และเมนูที่จะทำในวันนี้นะครับ นั่นก็คือต้มข่าไก่ครับผม อันนี้เป็นเครื่องนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะครับ พริกแล้วก็รากผักชีนะครับ ตามด้วยสะโพกไก่นะครับ เลือดไก่แล้วก็เห็ดนะครับ ถ้าเกิดใครชอบกินหัวปลีใส่หัวปลีได้นะครับ ทีนี้เรามาต้มข่าไก่ด้วยกันครับ กับหม้อใหม่ของผมนะครับ เริ่มต้นที่กะทินะครับ ทีนี้ก็ตามด้วยไก่ได้เลยนะครับ ที่เราไปลวกไว้นะครับ ลวกเอาเลือดออกนะครับผม ทีนี้ก็ตามด้วยเกลือนะครับหนึ่งช้อนนะครับ ทีนี้ก็เคี่ยวไก่ของเรานะครับ ให้สุกนุ่มก่อนนะครับ ปิดฝาสักหน่อย แง้มๆไว้นะครับ เอาละครับ น้ำต้มของเราเดือดแล้วครับผม กะทิของเราเดือดแล้วนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม <laughs> สีจะไม่ดำนะครับ ถ้าเกิดเราไปลวกไก่ก่อนนะครับ เพราะตามข้อไก่เนี่ยจะมีเลือดไก่อยู่นะทีนี้ก็ลงได้เลยกับเครื่องต้มยำนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะครับ รากผักชี ลงได้เลยครับ หอมแดงทุบๆหน่อยนะครับ จริงๆเมนูนี้ก็เหมือนกับต้มยำนั่นแหละ แต่ใส่กะทิ เออกระชับรสชาติหนึ่งก้อนเก๋ๆนะครับ ซุปไก่ก้อนนะครับ ทีนี้ก็รอเครื่องต้มยำของเราสุกหอมนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันครับ เอาละน้ำต้มเราเดือดแล้วครับผม ว้าว กลิ่นหอมมาก คุณกินได้ตั้งใจมากจริงๆ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการปรุงรสนะครับ ความเค็มจากน้ำปลานะครับ อ่าสองช้อน ความเปรี้ยวพื้นฐานมาจากน้ำมะขามนะครับ น้ำมะขามที่ทำไว้นะครับหนึ่งทัพพีเล็กนะครับผม คุณกลิ่นหอมมากจริงๆ เมื่อปรุงรสแล้วนะครับ ก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อว่าจะเป็นจังใด อือหือพอดีเป๊ะ รสชาติละมุนละไมนะครับ ความเค็มได้นะครับ ความเปรี้ยวได้ ทีนี้ก็ลงได้เลยกับเลือดนะครับ วันนี้ผมจะใส่เลือดไก่ด้วยนะอ่า แล้วก็ตามด้วยเห็ดนะครับ ใครชอบหัวปลีใส่หัวปลีนะครับผม ทีนี้ก็ปิดฝารอเห็ดสุกครับผม มาดูเห็ดของเราครับแช่ง ว้าว คุณกลิ่นกลิ่นหอมมากจริงๆกลิ่นหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยครับ <laughs> อดใจไม่ไหวที่จะซิมเบิงอีกจักเถื่อ อืม perfect รสชาติละมุนละไมมาก เอาละแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ จบท้ายนะครับก็ลงผักชีได้เลยครับ ผักชีฝรั่งนะครับ ผักชีไทยลงได้เลย เสร็จแล้วครับไปจัดจานกันดีกว่าครับผม น่ากินมาก เสร็จแล้วครับ กับเมนูต้มข่าไก่นะครับ เป็นเมนูฉลองหม้อใหม่ของผมนะครับ กลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมมากครับผม น้ำยาใต้วันนี้ผมจะใช้พริกแกงของคุณแม่จี้เพกนะครับ เป็นพริกแกงกะทินะครับ ผมจะใช้พริกแกงประมาณสองช้อนนะครับ นี่ครับ ตามด้วยกะปินะครับของคุณแม่จี้เพกเช่นเดียวกันนะครับกะปินี่สักช้อนหนึ่งนะครับ นี่ครับโขลกสองอย่างนี้ให้เข้ากันก่อนเลยครับผม เอาละเข้ากันได้ดีแล้วครับผม ทีนี้ก็ตามด้วยเนื้อปลานะครับ วันนี้ผมใช้ปลาทับทิมนะครับหนึ่งตัว ต้มให้สุกนะครับ แล้วแกะเอาแต่เนื้อนะครับ เอาก้างออกด้วยนะครับ อ่าโขลกให้เข้ากันเลยครับ เอาละเข้ากันได้ดีแล้วครับ เห็นไหมครับ เนื้อปลาฟูมาก สีก็สวย ทีนี้เราไปทำน้ำยาด้วยกันครับ ทีนี้เรามาทำน้ำยาด้วยกันครับ เริ่มต้นที่กะทินะครับผมทำกะทิลงก่อนเลย ตามด้วยเครื่องแกงนะครับ ที่โขลกกับเนื้อปลานะครับ ลงไป ยีเนื้อปลาของเราให้แตกด้วยนะครับ ทีนี้ก็เติมด้วยน้ำล้างครกสักหน่อยนะครับ อ่า ทีนี้ก็รอกะทิเดือดครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสด้วยกันนะครับ เอาละครับ น้ำแกงของเราเริ่มเดือดแบบนี้นะครับ เริ่มมีความร้อนแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ปรุงรสได้เลยครับ เริ่มต้นที่ส้มแขกนะครับ เพิ่มความเปรี้ยวนิดหน่อยกลมๆนะครับ กระชับรสชาติหนึ่งช้อนเก๋ๆนะครับผงปรุงรสนะครับผม น้ำยาใต้นี่ตัดหวานหน่อยนะครับ หนึ่ง สองช้อนก่อน น้ำตาลทรายไม่ขัดสี ความเค็มมาจากน้ำปลาได้เลยครับ อ่า สองช้อนนะครับ ทีนี้ก็ตามได้เลยครับกับลูกชิ้นปลานะครับ ลงไป ใครจะใส่ตีนไก่ด้วยก็ได้นะครับ อร่อยดี ทีนี้ก็รอเดือดอีกครั้งนึงครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสกัน เมื่อน้ำยาของเราเดือดอีกครั้งนะครับ ทีนี้ก็ต้องหล่องแล ซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อว่าจะเป็นจังใด ความเผ็ดความเค็มความหวานพอดีเลยครับ โอเคง่ายป่ะ สีสวยมากดูสิ โรยใบมะกรูดซะหน่อยนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโรยก็ได้นะจริงๆ แต่ว่าผมชอบมันหอมดี ไปจัดจานกันดีกว่าครับ เสร็จแล้วครับ กับน้ำยาปักใต้นะครับ วันนี้ผมใช้ปลาทับทิม กลิ่นหอมและรสชาติเข้มข้นมากจริงๆครับ ไปกินขนมจีนด้วยกันดีกว่า
เสร็จแล้วครับขนมจีนน้ำยาปักษ์ใต้ครับ ใส่ปลาทับทิมครับ
อ่า
อร่อยอร่อยครับ
ใช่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 
เสร็จแล้วครับกากหมูแสนอร่อยครับ
กากหมูแสนอร่อยถูกเพราะคุณมันยังกรอบอยู่ใช่ไหม
ครับ
อืมยังกรอบอยู่
เสร็จแล้วค่ะ ต้มข่าไก่แสนอร่อยค่ะ
อย่างแสนอร่อยทุกเมนูเลยจุงเอ๋ยจริงๆคุณแม่จ๋าวันนี้เมนูง่ายๆสไตล์เรา
ใช่ครับ
อืม
ฉลองหม้อใหม่
มาซื้อหม้อมาอีกแล้ว
ก็ต้องซื้อก็น้ำมันรั่วครับแม่
เอา
น้ำต้มหยดติ๋งติ๋งติ๋งนะเมนูวันนี้แสนง่ายสไตล์เรานะครับกินขนมจีนด้วยกันนะครับ
กินขนมจีนด้วยกันนะคร
อั
บ
กินขน่มจีนด้วยกันนะคะ
า
กินขนมจีนด้วยกันนะครับ
กินขนมจีนด้วยกันนะครับ อะไรย่า
หนู
ครับ
วันนี้เขาเปลี่ยนไปกินขนมจีน
กินข้าวปุ้นบ้าง เพราะวันนี้เราทำเมนูน้ำยาปักษ์ใต้อะและสำหรับคุณแม่นะครับก็คือต้มข่าไก่นะครับ กลิ่นหอมจังเลยครับคุณแม่จ๋าบอกด้วยนะครับว่ารสชาติผ่านไหม ผมเคี่ยวไก่จนนุ่มเลยนะเนี่ยคุณแม่จ๋านะครับ อืมลุยเลยลูกมาวันนี้น้ำยาปักษ์ใต้แสนอร่อยของเราทำง่ายๆนะครับใช้พริกแกงของคุณแม่จี้เพกสองเมนูนี้นะครับทำไม่ยากจริงๆนะเตรียมของไม่เยอะแต่วันนี้รู้สึกรู้สึกดีมากเลยแม่จ๋า ได้หม้อใหม่มาเห่อของใหม่ เห่อหม้อใหม่อาวุธชัยนี่ครับ
เขากินขนมจีนกันนะหนู
ครับ
แม่กินข้าว
อ่า
<laughs>
เรียกหนูกิจกินข้าวยังครับแม่
อ้าวหนูกิน หนูกินกินข้าวกับแม่นะลูกไม่กินข้าวก็กินขนมจีน
ใช่ ครับผม อือ
น้ำยาอร่อยอร่อย
หือ
น้ำยาข้นๆครับ
แล้วปลามันฟูมากเลย
ใช่ครับ
และก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้ผมมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์นะครับจากการที่ผมได้ซื้อหม้อใหม่เข้าบ้านเนี่ยผมไม่ต้องเดินทางไปซื้อถึงที่นะแต่ผมซื้อจากเว็บไซต์ของไทยวัสดุนะครับสินค้าตรงปกไม่จกตาด้วยจริงราคาน่ารัก แล้วก็ส่งไวมากจริงๆครับคุณผู้ชม
ครับ
ครับ
ตักน้ำยาปักษ์ใต้ให้หน่อยครับ
ได้ครับเผ็ดเกินไปไหมหนู
ไม่ครับพอดีครับ
น้องจ๋าว่าเผ็ดไหมลูก
ไม่เผ็ดค่ะ
อืมไม่อยากให้เผ็ดมากคุณแม่จ๋าเป็นไงบ้างจ๊ะ
ฮะอร่อยจ้ะ
นี่นะครับผมอยากให้แม่ลองน้ำยาสักนิดหนึ่งผมลดความเผ็ดลงนะจริงๆ
อืม น้ำยาข่าไก่นี่คือจะละมุนละมุนครับ
อยากจะบอกกับท่านผู้ชมนะครับต้มข่าไก่เนี่ยสามารถราดขนมจีนกินได้นะจริง
นะครับ
ครับ
ขอขนมจีนหน่อยครับ
มได้
สองจับคงไม่พอครับ
ได้ครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับถ้าหากใครสนใจที่จะช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยผมแนะนำนะครับให้เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของไทยวัสดุนะครับ
อยู่ที่ไหนที่โลกนะ
เนาะ ก็สาขาอยู่พิษโลกครับแม่จ๋าแต่เพียงแต่ว่าเราซื้อผ่านในเว็บไซต์เขาเดี๋ยวเขาก็มาส่ง จะทุ่งวันนั้นไปดูอะเล็งอะไรไว้
ครับ เล็งแผงโซลาร์เซลล์ครับ
เอาไปทำอะไรอะ
จะเอาไว้เอาไว้เอาให้พ่อครับพ่อเขาเลี้ยงกบเลี้ยงปลาอยู่ครับ
อ๋อที่พ่อทำบอกกบนะ
ใช่ครับไว้ล่อแมลงครับ
อืม พอเข้าไปดูแล้วเป็นไงของก็ราคาไม่แพง
ใช่ครับ
หัวฉีดที่เองเล็งไว้น่ะ
โหเหมาะเจาะเลยครับ
<laughs> ก็ดีอ่ะก็ไว้ล้างรถไว้รดน้ำผักอืม
ใช่ครับ ไม่ต้องคอยเปิดปิดวาล์วนะครับพอจะใช้ก็ค่อยฉีดเอา
ใช่ อืมราคาเขาไม่สูงมากหรอกพอซื้อไหวอันนี้ก็คือน้ำส้มคั้นที่เอามาให้แม่
ครับ
ขอบคุณจ้า
จ้าแล้วเบาะที่ลองนั่งนี่นุ่มพอดีไหมครับ
นุ่มพอดีเลย อร่อยชื่นใจ
เป็นไงครับ
เออ รสชาติได้ใจมากเมนูสองเมนูนี้ครับไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดจริงๆนะครับผมและวันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูฉลองหม้อใหม่ของผมนะครับและอีกอย่างนะครับขออวดนะครับนี่ครับนี่คือนะครับสินค้าจากคุณมุ้ยนะครับคุณมุ้ยส่งมาให้คุณแม่อืมน่ารักมาก
มกมุ้ยไหนเนี่ย
คุณมุ้ยเป็นแฟนคลับของแม่อยู่จ้ะ
อ๋อ
คุณแม่ผมว่ากินอินทผลัมได้นะครับส่วนกุนเชียงแบบนี้เดี๋ยวเราก็ทอดน้ำมันก็จะนุ่มไม่แข็งแม่แกกินได้ขอบคุณมากจริงๆครับผม
ขอบคุณมากๆนะหนูเอ้ยคุณมุ้ยเขาอยู่ที่ไหนเนี่ย
คุณมุ้ยตอนนี้อยู่อุทัยฮะ
ขอบคุณมากๆเลยหนู
อืมงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับพวกเรานะครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องขอบอกสำหรับคนที่ขายช็อปออนไลน์นะครับผมอยากให้แวะเข้าไปดูนะครับที่เว็บไซต์ของไทยวัสดุจริงๆนะ สินค้าตรงปกไม่จกตาราคาดีด้วยครับผมและก็เดี๋ยวผมจะลงช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะครับสั่งซื้อง่ายมากส่งไว อืมใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อือหือ
ถูกใจกับของมากครับ
อืมว่ามีคนนัวแล้วล่ะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ
อื ม
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
อืมผมยาวแล้วเราอ่ะ เดี๋ยวตัดผมนะ
ครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
เอ้ย
จ๋า
อิ่มไปยังขนมจีนนะ
อืม
แม่อิ่มแล้วนะ
ชื่นใจดีไหม
ชื่นใจน้ำส้มเนี่ย
อ่าครับผม
สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่นะครับผม
เจอกับใคร
เจอกับแก๊งเราเองครับ
อืมแล้ววันนี้ถ้าเกิดกินเสร็จอ่ะไปจัดการนะ
ครับ
ล้างรถ <laughs> ซื้ออุปกรณ์มาให้แล้วอ่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
ลุย
<laughs> ได้ครับ
ของทีด้วยนะ
ครับ
ล้างได้เลย
จะล้างให้หมดทุกคันเลยครับ
อืมบ้านเรามีกี่กี่คัน
หลายคันเป็นสิบเลยครับ
อ๋อ
เป็นร้อยเลยอ่ะ
<laughs> จักรยานเหรอ
<laughs>